ครับ ช่วงนี้เข้าสู่บรรยากาศความมันนะครับกับดนตรีคอนเสิร์ตนะครับพุฒิเมธโปรโมชั่นอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิจ้า บรรพชนสร้างวัฒนธรรมอันล้ำค่า สืบศรัทธาทำลงไว้ให้ลูกหลาน ประเพณีจารีตหินเป็นตำนาน ได้ผืนดินถิ่นอีสานตราบนานมา เอกลักษณ์เลอค่าภาษาถิ่น อีกทั้งศิลป์เลื่อนล้วนควรรักษา เพลงพื้นบ้านการดนตรีสิ้นชีวา ส่งคุณค่ามรดกแท้แต่โบราณ ลูกอีสานพันผูกไว้ได้ชาติเชื้อ รวมเนื้อความรักสมัครสมาน ก่อเกิดเป็นปกติด้วยอุดมการณ์ ทางทีมงานพุฒิเมธโปรโมชั่นร่วมสืบสานสานศรัทธา อนุสิทธิ์งามเด่นเป็นของชาติ ชื่อปราสาทปรางทองอันผ่องใส อีกดนตรีลำไล่ลวดลายไทย อวดโลกได้ไทยแท้อย่างแน่นอน สำนักงานพุฒิเมธโปรโมชั่น บ้านเลขที่ 67/68 ตลาดบ้านจอ อำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิ โทรศัพท์ 044848335 0826094567 บริหารงานโดยคลินิกหมอทัศนา ขอชูมือสูงเกียรติของพระเดชพระคุณท่าน พบกับสำหรับการแสดงด้านหน้าเวที จากทีมงานพุฒิเมธโปรโมชั่นได้ณโอกาสนี้ เชิญครับท่าน ช่วงแรกเรื่องชั่วโมงซุปเปอร์มิวสิกนะจ๊ะและฉันที่หลีต่อโหขอเสียงแดนเซอร์หน่อยเร็ว เฮ้ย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 ชา ขอบคุณพระสุภาพด้วยเลยกันนะจ๊ะ เฮ้ย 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 เราสมัครกันเสนอเวทีนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ยกย้ายเส้นพวกกันได้นี่ครับไม่ต้องไปเชียร์นะจ๊ะเวทีไม่อันนะครับ ยกไว้ยกไว้ เสียงพิเศษแค่พี่น้องครับ เลยพี่เลยแห่ ลำสีน้ำยาวบริลูกหลานทีมงานจัดเต็มมาเพื่อคณะเจ้าภาพและกับพี่น้องบ้านเฮา เวอร์ซิโนแซ่เต็มที่เด้อพี่น้องเด้อ เฮ้ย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 เอามือสับมือโน้มือสับมือเฮ้ย เซ่ โยกเด้อโยกเด้ออาจารย์นอตีโยกแห้งหัดสิหัก เช้าอาจารย์คีย์บอร์ดเช้าเร็วเฮ้ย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 เช้า แล้วสี่พี่น้องคนว่าสุขที่ได้มังฟ้ามีแต่กระพลเขาสุขที่ได้มังคนกินเหล้ากินเบียร์เมาแล้วกับฟ้อน เฮ้ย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 เช้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เขาเด้อสู้เขาเด้อ เฮ้ย อ่อนซ่อน โอ้ย น้ำหนักจนฟังพี่เบิดเมื่อกีตาร์กับเมื่อเบสค่อยเลย ระวังหลุเด้อระวังหลุเด้อเฮ้ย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  สุดๆเลยนะนักร้องสาวรักทีมงาน เฮ้ย เฮ้ย